ในความเชื่อของศาสนาคริสต์หมายถึงพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่แสดงถึงการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร และเป็นสัญลักษณ์ของการชำระล้างบาป และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระคริสต์
บัพติศมาคือพิธีแห่งการเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณ
เปรียบเหมือนการชำระล้างบาป น้ำในพิธีบัพติศมา หมายถึงการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์จากบาป เปรียบเหมือนการล้างออกชีวิตเก่าที่มีบาป
การเข้าร่วมกับพระคริสต์เป็นสัญลักษณ์ของการตายจากชีวิตเก่า และเกิดใหม่กับพระเยซูคริสต์ ตามที่พระคัมภีร์กล่าวในโรม หก ข้อ สี่ เพราะเราถูกฝังไว้กับพระองค์ โดยทางบัพติศมา เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตใหม่ เหมือนพระองค์ที่ทรงเป็นขึ้นจากความตาย
การเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักร บัพติศมาถือเป็นการเข้าสู่ชุมชนของผู้เชื่อ เป็นการประกาศต่อสาธารณะว่า บุคคลนั้นเป็นคริสเตียนแล้ว
บัพติศมา คือพิธีที่แสดงถึงการล้างบาป การตายจากชีวิตเก่า และการเกิดใหม่ในพระคริสต์เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรของพระเจ้า
ความหมายของบัพติศมา บัพติศมาคือพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่พระเยซูคริสต์ทรงตั้งไว้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการชำระบาป และการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในพระองค์ ผู้ที่รับบัพติศมาถือว่า ได้รับการล้างให้พ้นจากบาปเดิม ได้เกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณ และได้เข้าสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างเป็นทางการ
ความหมายทางฝ่ายจิตวิญญาณ การชำระล้างบาป น้ำที่ใช้ในพิธีเป็นเครื่องหมายของการชำระใจ และชีวิตให้บริสุทธิ์จากบาปทั้งปวง
การตายจากชีวิตเก่าและเกิดใหม่ในพระคริสต์เป็นสัญลักษณ์ว่าผู้รับบัพติศมาได้ตายจากชีวิตเก่าที่มีบาป และเริ่มต้นชีวิตใหม่ตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์
การเข้าสู่ครอบครัวของพระเจ้า บัพติศมาเป็นการประกาศว่าผู้รับพิธีนั้นได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้า และเป็นส่วนหนึ่งของพระกายของพระคริสต์ คือคริสตจักร
พระเยซูคริสต์เองทรงรับบัพติศมามาจากยอห์นผู้ให้บัพติศมา มัทธิว สาม สิบสามถึงสิบเจ็ด และทรงสั่งสาวกไว้ว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจงออกไปทำให้ทุกประชาชาติเป็นสาวกของเรา ให้เขารับบัพติศมาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ มัทธิว ยี่สิบแปด สิบเก้า